สวัสดีครับ พระนางพญาที่ท่านเห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นพระที่สวยงามดูอ่อนช้อยอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นพระที่มีความคมชัดลึก จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 องค์นะครับ เดี๋ยวผมจะนำขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ มาชมองค์แรกก่อนนะครับ เนื้อพระจะมีความเหี่ยว มีความแห้งเห็นไหมครับ แฝงไปด้วยความฉ่ำนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ ด้านข้างขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการตัด ดูเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีร่องรอยของนิ้วมือในการกดนะครับ ก็มีหลากหลายพิมพ์และก็หลายเนื้อนะครับ ที่จะนำมาให้ท่านได้ชมกันในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับก็จะมีความฉ่ำเนื้อพระก็จะมีความเหี่ยวให้เห็นนะครับ ดูด้านข้างนะครับ มีร่องรอยของการตัด การตัดที่ขอบด้านข้างนะครับ คือส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ว่าเส้นในการตัดจะไม่มีความคมนะครับ ตอนตัดใหม่ๆก็จะมีความคมนะครับ แต่ด้วยกาลเวลาที่ยาวนานนะครับทำให้การตัดร่องรอยของการตัดนะครับ ก็จะมีความเหี่ยว และก็จะมีการหดตัวม้วนเข้าหากันนะครับทำให้เส้นสายของการตัดดูไม่คมนะครับ นี่คือการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ นี่คือธรรมชาติ และก็กาลเวลานะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยของนิ้วมือในการกดเช่นเดียวกันนะครับ มาชมองค์ที่3องค์ที่3ก็จะมีความเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง ก็ดูสวยงามแล้วก็ดูเข้มขลังไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เนื้อพระจะมีความเหี่ยวมาชมองค์ที่4นะครับ ไม่ต่างกันนะครับแต่ละองค์จะมีความเก่าให้เห็นจะมีความฉ่ำ เนื้อจะเหี่ยวนะครับ เนื้อจะมีการยุบย่นทุกองค์นะครับ ดูเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมของขอบข้างจะไม่คมนะครับ ด้วยกาลเวลาทำให้เหลี่ยม ขององค์พระนะครับ มีความสึกและก็จะไม่มีความคมนะครับ นี่คือธรรมชาติ พระที่ ผ่านกาลเวลานะครับก็จะมีการเหี่ยวหดยุบย่นมีการ ม้วนเข้าหาตัวนะครับ เห็นไหมครับ มาชมองค์ที่5นะครับ องค์นี้ก็จะมีความเก่าเช่นเดียวกัน มีความฉ่ำให้เห็นนะครับพื้นผิวขององค์พระก็จะดูเป็นธรรมชาติ มาชมองค์ที่6องค์สุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า องค์พระจะมีความเหี่ยวแล้วก็จะมีความฉ่ำนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้นะครับทุกองค์ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อขึ้นกล้องขยายสูงนะครับเนื้อพระก็จะมีความเหี่ยวฉ่ำ จะมี คล้ายๆกับแผ่นฟิล์มบางๆนะครับเคลือบอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระนี่คือแคลไซต์นะครับที่เกิดจากธรรมชาติ ดูความเหี่ยว ดูการยุบย่นนะครับ ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ ดูครับที่พื้นผิวขององค์พระ จะมีความเหี่ยว ให้เห็นนะครับจะมีความเก่าให้เห็น นี่คือพระที่ผ่านกาลเวลานะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะให้ชม แค่ผ่านๆนะครับ จะให้ชมว่า เนื้อพระแต่ละองค์เป็นยังไงนะครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมีความเก่ามีความเหี่ยวยุบย่นให้เห็นเช่นเดียวกัน มาชมองค์ถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับแต่ละองค์จะมีความเหี่ยว เนื้อพระจะมีความเหี่ยวความเก่าให้เห็น มาชมองค์ถัดไปนะครับ เนื้อพระจะไม่ต่างกันนะครับ แต่ละองค์จะมีความเป็นธรรมชาติให้เห็น จะมีความฉ่ำนะครับ มาชมองค์สุดท้ายนะครับ ดูการเกิดการงอกของ ธรรมชาตินะครับ ที่มีการเกิดและก็งอกขึ้นมาที่ พื้นผิวขององค์พระ เห็นไหมครับเนื้อพระจะมีความย่นนะครับ จะมีการยุบย่น นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติ ดูเก่าแล้วก็ เข้มขลังนะครับ ก็ให้ชมที่กล้องขยายสูงครบทุกองค์ แล้วนะครับ หากว่าท่านใดนะครับชื่นชอบพระองค์ไหนก็สามารถ แคปหน้าจอ และก็ติดต่อมาทาง หรือว่าจะแอดไลน์มาทางเบอร์ 084-771-7733 ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์ ชอบองค์ไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ